ตอนนี้สังเกตเห็นไหมคะว่ากลุ่มผู้ชุมนุมนั้นอยู่ห่างจากแนวของเจ้าหน้าที่ไปมากน้อยแค่ไหนนะคะ
กลุ่มผู้ชุมนุมส่วนใหญ่นะครับจะอยู่ด้านเลยไปจากทางด่วนพระรามที่สี่ซึ่งจะค่อนข้างไกลมากนะครับแต่ว่าบริเวณทางด้านหน้านั้นจะเป็นอีกฝ่ายหนึ่งนะครับอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งมีรายงานว่ามีมีการติดอาวุธแล้วก็สวมชุดดำเดินเข้ามาเลียบใต้อาคาร ด้านขาเข้าบริเวณมาจนถึงปากซอยงามดูพลีและมีการปะทะกับเจ้าหน้าที่อย่างรุนแรงครับ
ค่ะขอบคุณนะคะคุณคณิตบุญญพานิชผู้สื่อข่าวของเรารายงานมาจากพื้นที่บ่อนไก่ตอนนี้มีการปะทะกันอย่างดุเดือดตั้งแต่ช่วงเวลา เก้านาฬิกาที่ผ่านมาแต่ว่าที่น่าเป็นห่วงที่สุดนั่นก็คือตอนนี้มีเพลิงไหม้ธนาคารกสิกรไทยนะคะตรงจุดที่อาคารที่คุณคณิตคาดว่าน่าจะเป็นธนาคารกสิกรไทยปากซอยงามดูพลีที่น่ากังวลนั่นก็คือว่ารถดับเพลิงอาจจะไม่สามารถเข้าถึงพื้นที่เพื่อไประงับเหตุเพลิงไหม้ที่เกิดขึ้นในขณะนี้ส่วนสาเหตุของเพลิงไหม้เบื้องต้นคาดว่าน่าจะมาจากการเป็นลูกหลงจากการปะทะกันอาจจะเป็นจุดตกของระเบิดที่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยิงเข้ามานะคะแล้วก็ไปตกอยู่บริเวณนั้นแล้วลุกลามกลายเป็นเพลิงไหม้ค่อนข้างรุนแรงในขณะนี้ค่ะ
ค่ะซึ่งสถานการณ์ในพื้นที่ตอนนั้นค่อนข้างที่จะตึงเครียดทีเดียวนะคะมีทั้งเสียงปืนแล้วก็เสียงระเบิดเกิดขึ้นไปอีกจุดหนึ่งนะคะที่คุณสถาพรพงษ์พิพัฒน์วัฒนาอยู่ก็คือบริเวณใกล้แยกสารสินค่ะคุณสถาพรรายงานเข้ามาว่ากลุ่มผู้ชุมนุมจากเวทีราชประสงค์นั้นตอนนี้ถอยร่นมาที่แยกสารสินแล้วนะคะเราจะติดตามเรื่องนี้จากคุณสถาพรค่ะคุณสถาพรคะ
ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่บริเวณเกือบเกือบถึงแยกสารสินนะครับ จากแยกสารแดงเข้ามาเกือบถึงแยกสารสินซึ่งเป็นจุดที่มีการเผายางและดับไปแล้วนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าขณะเมื่อสักครู่นี้ทางกลุ่มนปชที่อยู่บริเวณสถานีรถไฟฟ้าราชดำริเนี่ยได้มีการวางกำลังเข้ามาตรงบริเวณแยกสารสินแล้วก็ถอยแล้วก็เคลื่อนเข้ามาในแนวหน้ามากขึ้นนะครับ แต่ว่ามีเสียงปืนดังขึ้นหลายนัดนะครับ นับน่าจะมากน่าจะมากกว่าสิบนัดและขณะนี้มีเสียงคล้ายเสียงระเบิดดังขึ้นประมาณสามครั้งแล้วนะครับทำให้ผู้ชุมนุมที่ ขยับขึ้นไปอยู่แนวหน้านะได้พากันถอยร่นกลับเข้ามาอยู่ที่แยกสารสินนะครับ โดยเสียงเนี่ยมาจากด้านบนนะครับเสียงตอนนี้โอ้โหตอนนี้มีเสียงทั้งเสียงระเบิดทั้งเสียงปืนดังขึ้นอย่างต่อเนื่องผู้ชุมนุมถอยร่นกลับเข้ามา ด้วยความแตกตื่นกันเป็นจำนวนมากนะครับแต่ที่คงจะได้ยินนะฮะขณะนี้
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะผู้ชุมนุมที่ถอยร่นมาที่แยกสารสินส่วนใหญ่นั้นเท่าที่คุณสถาพรเห็นนั้นเป็นกลุ่มผู้ชุมนุมที่อยู่ในแนวร่วมหน้าหรือเปล่าคะ
จะเป็นแถวสองครับเป็นแถวสองก่อนจะถึงเวทีนะครับแถวแถวหน้าเนี่ยยังยังคงมีบางส่วนที่เป็นส่วนหน้าอยู่จำนวนไม่มากแล้วอยู่ที่บริเวณเกือบถึงแยกศาลาแดงตรงแถวโรงพยาบาลจุฬานะครับแต่ตอนนี้ผมขยับเข้ามาใกล้พื้นที่หลังเวทีมากขึ้นตรงถนนสารสินเนี่ยเข้าใจว่าเป็นแถวที่สองนะครับ
ค่ะเป็นเป็นลักษณะของการถอยร่นกลับเข้ามาของกลุ่มผู้ชุมนุมถูกต้องหรือเปล่าคะ
ที่ ตอนแรกผู้ชุมนุมที่อยู่ตรงนี้เนี่ยขยับขึ้นหน้าไปหลังจากที่มีเหมือนกับมีรายงานว่ามีความเคลื่อนไหวของฝ่ายทหารขยับเข้ามาใกล้นะฮะขยับเข้าไปเข้าใจว่าจะไปต้านแนวทหารเนี่ยนะครับแต่ปรากฏว่าจนถึงขณะนี้ผมยังไม่เห็นฝ่ายทหารอยู่ในพื้นที่ตรงนี้ใกล้เคียงที่เห็นด้วยสายตาเนี่ยยังไม่เห็นแต่ว่ามีทั้งเสียงปืนทั้งเสียงระเบิดดังขึ้นอย่างต่อเนื่องแล้วผู้ชุมนุมที่ขยับขึ้นหน้าไปเนี่ยก็ถอยร่นกลับลงมาครับ
ค่ะ
แต่ยังไม่เห็นว่ามีการ แบกหรือว่าหามผู้บาดเจ็บกลับเข้ามานะครับ
ค่ะพบเห็นผู้ที่บาดเจ็บบ้างหรือเปล่าคะ
ค่ะ
ตรงนี้เบื้องต้นยังไม่เห็นนะเบื้องต้นยังไม่เห็นแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยถอยการถอยกลับเนี่ยเป็นการวิ่งกลับมาด้วยความเร็วนะครับ ตอนนี้ยังคงมีทยอยถอยกลับมา เป็นระยะระยะนะครับ
ค่ะส่วนรถยานยนต์หุ้มเกราะที่ทางทหารนั้นได้มีการฝ่าด่านเข้าไปก็ยังจอดอยู่ที่บริเวณเดิมใช่ไหมคะ
ซึ่ง ตรงจุดที่ผมอยู่ยังไม่เห็นยานยนต์หุ้มเกราะนะครับ แต่ว่ามีเสียงปืนและเสียงระเบิดดังขึ้นหลายครั้งนับตอนนี้น่าจะเกิน ยี่สิบถึงสามสิบ ครั้งแล้วนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เสียงมาจากมุมสูงครับ
ค่ะขอบคุณนะคะคุณสถาพรพงษ์พิพัฒน์วัฒนารายงานมาจากพื้นที่ใกล้ๆกับโรงพยาบาลจุฬาแล้วก็ใกล้ๆกับแยกสารสินด้วยตอนนี้มีความพยายามของกลุ่มผู้ชุมนุมบางส่วนนะคะที่จะผลักดันขึ้นหน้าไปหลังจากได้รับทราบมาว่าเจ้าหน้าที่นั้นสามารถที่จะพังแนวกั้นบังเกอร์บริเวณพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่หกเข้ามาได้แล้วคาดว่าอาจจะเป็นความพยายามเพื่อไปต่อต้านแต่ปรากฏว่ามีการระดมยิงมาจากพื้นที่สูงดังนั้นกลุ่มผู้ชุมนุมที่พยายามจะผลักดันขึ้นหน้าไปก็ต้องถอยร่นกลับมาณจุดเดิมจากจุดที่คุณสถาพรยืนอยู่ตรงนี้ไม่สามารถยืนยันได้นะคะว่ามีผู้ที่บาดเจ็บบ้างหรือไม่แต่ว่าที่โรงพยาบาลจุฬานั้นก่อนหน้านี้ก็ได้ยืนยันมาแล้วว่าพร้อมรับมือในสถานการณ์ที่ถ้าเกิดว่าจะมีความรุนแรงเกิดขึ้นค่ะส่วนภาพที่เห็นอยู่ทางมุมจอในขณะนี้นะคะเป็นภาพเหตุการณ์เพลิงไหม้ที่เป็นภาพที่เกิดขึ้นในขณะนี้นะคะเป็นเพลิงไหม้จุดที่คุณคณิตโคสะขออภัยค่ะคุณคณิต
บุญญพานิชค่ะ
บุญยพานิชผู้สื่อข่าวของเรารายงานมาว่าเป็นอาคารที่คาดว่าน่าจะเป็นธนาคารกสิกรไทยปากซอยงามดูพลีสำหรับปากซอยงามดูพลีนั้นเป็นปากซอยที่สามารถออกไปได้หลายเส้นทางนะคะไม่ว่าจะเป็นถนนสาทรผ่านไปทางหน้าอาลียองฟองเซ่หรือว่าสมาคม ฝรั่งเศสนะคะนอกจากนี้ยังออกไปได้ทางด้านหลังถนนเชื้อเพลิงได้อีกหลายๆทางด้วยกันนะคะสำหรับเพลิงไหม้ที่เกิดขึ้นในขณะนี้เจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถที่จะเข้าไปควบคุมเพลิงได้ค่ะแล้วก็สาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้ครั้งนี้คาดว่าน่าจะเป็นลูกหลงที่เกิดจากการยิงระเบิดมาลงณจุดนี้จะสังเกตได้นะคะว่ายังมีรถขยะของกทมที่กลุ่มผู้ชุมนุมได้เผาไว้ตั้งแต่ช่วงแรกๆที่มีการปะทะกันตั้งแต่ช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมาจอดอยู่นะคะ ส่วนไฟที่เห็นอยู่บริเวณพื้นถนนคาดว่าน่าจะเป็นไฟที่เกิดจากการลุกไหม้ของยางรถยนต์ที่เป็นแนวกั้นแนวแรกของกลุ่มผู้ชุมนุม ฝั่งตรงข้ามคือสถานีบริการน้ำมันปตท.ค่ะ
จุดนี้ค่อนข้างที่จะมีความตึงเครียดเกิดขึ้นนะคะ มีทั้งเหตุเพลิงไหม้แล้วก็มีเหตุประทะกัน เสียงปืนเสียงระเบิดเกิดขึ้นดังหลายครั้งทีเดียวค่ะ